เหรอ
วันนี้ต้องมาขิงอ่ะโอ้มาตำรวจก็ต้องแบบแม่ต้องโอ้ยไล่ทหารหน่อยขิงตำรวจแหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าคลิปต้องบิ้วอารมณ์กับท่านตำรวจก่อนนะ
อะไรครับเป็นอะไรครับ เห็นไหมครับ
อ่ะ
<laughs> โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง Mark ไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหม
สวัสดีครับผม
โอ้นี่ลายาวนะเนี่ยลานานนะเนี่ย
อ่าใช่เพราะว่า แบบแต่ละปีเราได้แบบ vacation เดือนหนึ่ง ทุกคนจะได้ vacation เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเลยเนาะก็ถือว่าแบบปลดไม่ใช่ว่าเชิงว่าปลดปล่อยแต่ว่าแบบ detach ตัวเองออกมาจากที่ทำงานที่อาจจะแบบเบลเบลเบล แล้วก็ให้เวลาตัวเองกับครอบครัว
อืมใช่ก็นิดหน่อยอะจ้ะเพราะว่า อ่า คืออย่างแรกเลยก็คือมันมีกฎที่ทำงานว่าถ้าเกิดเราเข้างานใช่ป่ะเราจะต้องไปเช็คอีเมล และอีเมลเนี่ยมันคือเขาเวลาเขาส่งหมายสารเขาส่งมาทางอีเมลอะไรเงี้ยเราก็ต้องไป
อืม
แต่ถ้าเกิดเรา vacation หรือว่าวันหยุดเราไม่ต้องเช็ค
อืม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  I see I see อ่าโอเค ทุกคนก็คงงงอยู่นะครับว่าเหตุผลอะไรว่าผมกับ Mark ต้องมาเจอกันวันนี้เพราะว่าเราจะ หารถทัวร์นะครับปอนปอนปอน
โอ้ยรถทัวร์
รถทัวร์รถทัวร์ ก็ ผมเชื่อว่า Mark ก็คงได้ยินข่าวแล้ว แล้วก็เห็นทำคอนเทนต์ในเพจของน้อง Mark เนาะเกี่ยวกับในกรณีตำรวจ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ไม่สามารถไปก้าวก่ายกับตำรวจไทยได้ เพราะว่านั่นก็คือหลักการนะครับ วันนี้เราไม่ไปว่าตำรวจไทยไม่ดีตำรวจไทยทำไม่ได้ตำรวจไทยทำไม่ได้เราไม่พูด วันนี้เรามาสนใจกับในกรณีของน้อง Mark นะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้จ่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังและบอก Mark ไปจ้างตำรวจมาสัก50คนซะ ว่าความเป็นไปได้ มันทำได้ไหม หรือว่าตำรวจรับจ้างกันหรือเปล่าเอาจริงอะมีงานแบบ side job job งานถ้าจะทำจริงๆเนี่ยมันต้องไปขออนุญาตใครก่อนไหมหรือว่าเรื่องของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะทำอะไรก็ได้ถ้ามันไม่ใช่เวลาทำงานนะเดี๋ยวปล่อยให้น้อง Mark โซโล่เลยอ่ะจัดไปครับผม
เรื่องนี้โซโล่ไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันต้องแยกก่อนเพราะว่าแต่กรณี กันใช่ป่ะ
อืม
เช่นเดี๋ยวเอางี้ก่อนแล้วกัน คือถ้าเราเป็นตำรวจเนี่ย เวลาเราเลิกงานวันหยุดเราสามารถไปรับจ็อบอย่างอื่นได้ไหมรับงานนอกอ่ะ
อืมอืม
อันนี้ต้องบอกว่าได้แต่มันก็มี
อืม
อยู่ มันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่า งานนั้นเนี่ยต้องไม่ไป conflict กับงานประจำของเรา ใช่ไหม
ครับ
ไปใช้เครื่องแบบไม่ได้
อืม
แบบไม่ได้ใช้อำนาจตำรวจเข้าไป influence อะไรไม่ได้
อืม
เราจะทำงานอะไรเราจะต้องขอ work permit กัน
อืม
ขอ work permit คือใบอนุญาตทำงานนั่นแหละเขาจะดูว่า งานที่เราทำอะไร แล้วมันมีผลกระทบไหมกับกรมตำรวจที่เราทำอยู่
อืม
ถ้ามันมีผลในทางที่ไม่ดีปุ๊บไปเกี่ยวข้องกับคดีที่เราทำอยู่อะไรเงี้ย เขาไม่อนุญาตแน่นอน
อืม
แต่ตำรวจส่วนมากเนี่ยเขาก็จะทำงานแบบขายบ้านขายรถขายประกัน
อืม
อ่า บอดี้การ์ด
อืม
ไปเป็นsecurity อะไรต่างๆเงี้ยหลายอย่างปกติแล้วงานปกติเขาก็จะอนุญาตให้ใช้ ให้ไปทำ
ครับ
อืม
จะทำ Uber เลย
อืมได้เพราะว่า เพื่อนผมเนี่ยเขาก็ทำหลายอย่างเมื่อก่อนเขาทำUber Eats แล้วก็ทำเป็นบอดี้การ์ด แต่ทุกอย่างก็คือต้องขอ work permit หมด
โอ้
ใช่ แล้วก็ถ้า
อืม
ว่าเรา มีสมมุติยูทูบเบอร์เนี่ย มาขอให้เรา มาจ้างให้เราไปออกช่องเขาเนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างผมเลยอย่างผมที่ไปทำกับพี่มอสมอสล่าวันวัน มันอย่างนี้นะคือเราสามารถใช้เครื่องแบบเพื่อไปออกรายการได้แต่รายการนั้นถ้าเราไปออกในเครื่องแบบปุ๊บ เราจะพูดกันเรื่องผลประโยชน์ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
อืม
ว่าเขายังถือว่าเรา represent กรมตำรวจที่ทำงานของเราอยู่
อืม
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่มันจะเกิดการถ่ายทำขึ้นได้มัน ก่อน
อืมต้องบอกด้วยว่าคอนเทนต์ต้องคุยเรื่องอะไร
ครับใช่ทุกอย่าง
หรือว่า
คือตอนที่ผมทำของพี่มอสเนี่ย ผมต้องพิมพ์เข้าไปเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรเราจะใส่ชุดอะไรวันเวลาเท่าไหร่
โอ
วัน
้
นี้ เราจะเสนอคอนเทนต์ประมาณไหน แล้วเขาก็จะดูเลยว่า ยูทูบเบอร์คนเนี้ยเป็นใครที่จะมาสัมภาษณ์เราอย่างแรก
ครับ
คอนเทนต์เนี่ยจะส่งผลกระทบในแง่บวกหรือแง่ลบกับองค์กรของเราถ้าเกิดอาจจะส่งผลกระทบในองค์กรของเราเนี่ย เขาไม่อนุญาตแน่นอน
อืม
เราเรื่องและอย่างที่บอกผลประโยชน์ ใช้คำว่าจ้างไม่ได้
อืม
ใช้คำว่า เรารับเงินไม่ได้ถ้าเกิดเราใช้เครื่องแบบ
อืม
อันนี้เคลียร์ไหมเอ่ยจามีคำถามอะไรเกี่ยว
คือเนี่ย คือเขาก็บอกว่า โอ้โหแล้ว พวกเราจะไป ร้อนตัวร้องตัวทำไมฮอลลีวูดก็ไปใช้สถานที่ LAPD โอ้โหไปใช้นู่นทุกอย่างเขาก็ทำกันทั่วไปอ่ะแล้วไอ้กรณีที่เป็นข่าวในเมืองไทยอย่างไอ้จะ ไมเนตไปจ้าง50คนมาแล้วทำไมอ่ะอเมริกาก็ทำโหจิ๊บจิ๊บจอยจอย มันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
คือคำเนี้ย ผมว่าตรงเนี้ยมันจะไปเข้าข่ายกับการถ่ายทำหนังที่ ผมจะไม่เอ่ยชื่อ หน่วยงานของผมนะแต่ว่าโอเคหน่วยงานของผมเนี่ย มันมีหนังเยอะคือจะพูดได้แต่ออกจากปากผมไม่ได้
อืม
อ่า มันมีหนังเกี่ยวกับหน่วยงานผมมาเยอะ แล้วในแต่ละเรื่องเขาจะต้องใส่ตำรวจใช่ มีอุปกรณ์ที่คล้ายของตำรวจแต่จริงๆแล้ว
ใช่
prop มันไม่ใช่ของจริง
ไม่ใช่ของจริงโอเค
เราไปโฟกัสนะจ๊ะ อย่างเช่นผมให้ยกตัวอย่างเลยตาตำรวจกับตาซิตี้ พอไปเทียบกับของจริงแล้วอะตาตำรวจที่อยู่บนอกตำรวจอะ ของจริงกับในหนังอะไม่เหมือนกัน
อืม
มันห้ามเหมือนกันเพราะว่า พอมันไปเหมือนกันปุ๊บเนี่ย มันผิดแหละมันอาจจะเข้าไปผิดใน เขาเรียกว่าอะไรกฎหมายบางข้อได้แต่
อืม
เนี่ยมันไม่ค่อยมีคดีอาญาที่ไปควบคุมเพราะว่าคนดูก็รู้ว่าเป็นหนังใครๆก็รู้ว่าเป็นหนังว่าเนี่ยไม่ใช่ตำรวจจริงเหตุการณ์ไม่ใช่เหตุการณ์จริง แต่ บางทีอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับ license ขององค์ของหน่วยงานเราด้วยเพราะว่าอะไรของเราก็มี trademark เหมือนกัน แล้วเวลาเขาทำอะไร100%ปุ๊บเนี่ยไปเหมือนไปก๊อปปี้100%ถ้าเกิด อย่างที่ผมบอกอ่ะคือภาพลักษณ์ออกมาถ้าเกิดหนังเนี่ย ทำภาพลักษณ์ให้กับ LAPD ไม่ดีเอ้ย ทำให้หน่วยงาน <laughs> ทำให้หน่วยงานไม่ดีปุ๊บอะมีปัญหา ยกตัวอย่างหนังเดี๋ยวผมยกตัวอย่างหนัง เอาเรื่องอะไรดีอย่าง Ambulance อย่างเงี้ย เกี่ยวกับกรมตำรวจ LA ถูก
ใช่ใช่
มันเกี่ยวกับกรมตำรวจ LA แต่ว่าพอไปดูจริงๆแล้วอะ ดูแค่ตาบนรถอะไม่เหมือนกันแหละเพราะอันนี้เป็นตาที่เขาบัญญัติไว้เลยว่าถ้าเกิดเป็นการแสดงหนังเนี่ย มันจะต้องเป็นแตกต่างกันอย่างนี้ ไม่งั้นจะโดนฟ้องได้
อืม สุดยอดเลย จากก็มีอะไรที่คล้ายๆกันอย่างเช่นในกองทัพนะครับ เขาก็จะมีการแบบตกลงกันแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยมันเข้าตัวบุคคลไม่ได้ แต่ว่าถ้าจากก็ไม่รู้ลึกซึ้งนะแต่รู้คร่าวๆว่า เขาได้ ผลประโยชน์ก็คือการ recruitment การ present การขายหรือทำตลาดเพื่อเชื้อเชิญคนเข้ามาเป็นทหารเขาเลยทำเรื่องหนังเรื่อง Top Gun หรือ Battleship เพื่อให้เห็นยุทโธปกรณ์ของทหารแต่ว่าจะมีบุคคลอย่างกับตัวจ่าเนี่ยไปได้รับรายจ้างจาก ยูทูบเบอร์หรือช่องหนังอะไรต่างๆนี่ไม่มีถือว่าผิดกฎก็เหมือนคล้ายๆกับตำรวจเราไม่สามารถรับเงินได้
อือฮึ
เนาะ อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่ายูทูบเบอร์มาจ้างเราเพื่อไปออกช่องเขาอะอย่างตำรวจในที่ทำงานผมเนี่ยตำรวจ LA เนี่ยที่ไปทำกันเยอะๆก็ผมก็เห็นมีนะเขาก็จ้างกันไปแต่ว่าเขาต้องไป ในชุดลำลอง และเขาห้าม represent องค์กรเด็ดขาด ใช่ยัง
เข้าใจ
เอาเข็มกลัดไปติดเนี่ยไม่ได้นะ เอาเข็มกลัดหน่วยงานไปติดไม่ได้เขาขอไม่ให้ไม่ทำอย่างนี้แล้วมันก็มีกฎหลายอย่างว่าสิ่งที่พูดได้พูดไม่ได้พูดการเมืองไม่ได้พูดเกี่ยวกับ การสืบสวนคดีอาชญากรรมหรือการสืบสวนการใช้กำลังของตำรวจที่ยังดำเนินต่อไปเนี่ยพูดไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็มีกฎออกไปแล้วก็คล้ายๆกับของกองทัพเหมือนกันที่ว่า สมมุติเราพูดถึงว่าเขาอาจจะมาใช้สถานที่จริงใช่ไหม อันเนี้ยมันก็ต้องขออนุญาตกับ city ขอ permit ซึ่งเงินเข้าใครมันไม่เข้าใครมันจะไม่เข้าเป็นตัวบุคคลมันจะไปเข้าตรงกับ city ซึ่งเป็น
อืม
ก็คือเงินภาษีอะแหละ <laughs> เข้าไปในแนวนั้น
ครับ
อืม
โอเคอย่างนี้เราก็เข้าใจในเนื้อผ้าของ องค์กร ราชการใน state government นะครับในส่วนของที่น้อง Mark ทำ งั้นเรามาสรุปกันง่ายๆเลยแล้วกันเนาะเอาง่ายๆเลย ในกรณีข่าว My n e t เนี่ยกับ50นายเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นในอเมริกาตำรวจเหล่านั้นมีความผิดทางวินัยไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นความผิดทางวินัยนะครับเป็นความผิดทางวินัยแต่ว่าโทษมันก็ โทษทางวินัยก็อาจจะถึงไล่ออกมันก็แล้วแต่ได้ว่าความรุนแรงนะครับ แต่ว่าเรื่องเนี้ย ผมจะบอกไงดีอ่า ถ้าส่วนมากแล้วอ่ะมันก็คือแบบ กฎพวกเนี้ยอย่างผมเนี่ยผมรู้เพราะผมทำอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ในหน่วยงานผมมาก่อนแต่ตำรวจส่วนมากนะเขาไม่รู้กฎเรื่องนี้ เราดูได้เลยว่าบางตำรวจ
อืม
ทำ TikTok อะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันทำไม่ได้ <laughs> มันทำไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ represent หน่วยงานคุณอะไรเงี้ยแต่ถามว่าหน่วยงานเรามองเรื่องนี้เป็นยังไงคือหน่วยงานเราให้โอกาสและเข้าใจว่าโอเค ตำรวจเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจกฎทุกข้อหรอก ใช่ไหมเพราะเรื่องนี้มันก็ โอเค อย่างที่บอกไม่ใช่ทุกคนจะรู้ก็อาจจะเรียกมาตักเตือนแล้วก็อย่าทำอีกถ้าเกิดพอรู้แล้วแล้วไปทำสิ อันเนี้ย อาจจะเรื่องใหญ่
โอ้ขอบคุณมากเลยครับวันนี้ก็ จ่าเห็นข่าวก็แอบตกใจเหมือนกันนะมีไม่รู้ปืนจงปืนจริงหรือเปล่าแต่ว่า ในกรณีนั้นก็คิดว่าคงจบด้วยดีเนาะเราก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ Mark ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ หน่วยองค์กรตำรวจนะครับเราไม่ระบุนะว่ามาจากตำรวจอะไรนะไม่บอก แค่พูดไปไม่รู้กี่รอบแล้วแค่นั้นแหละ
คือ คนดูอะรู้อยู่แล้ว คนดู ชื่อมันไป
เออ
ไม่มีปัญหา
เออโอเคก็ ขอให้น้อง Mark และครอบครัวมีความสุขนะและรีบๆมีหนูน้อย บุคคลที่สามเร็วๆนะ
ใจเย็นๆครับ โอเค แย่นะ โอเค ใจเย็นๆไว้นิดนึง
โอเคครับฝากหวัดดี สะใภ้ด้วยนะน้องสะใภ้ด้วยแล้วก็หวัดดีหลานๆด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกัน ครั้งหน้าเมื่อไป LA เนาะโอเคครับ ครับผมครับสวัสดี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 ครับ